โรงเรียนดาราจรัส เป็นโรงเรียนคาทอลิกสังกัดสังฆมณฑลจันทบุรี สังกัดสำนักบริหารงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาฉะเชิงเทราเขต 2 เดิมโรงเรียนมีชื่อว่า โรงเรียนแม่พระประจักษ์ จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 3 เมษายน พ.ศ. 2490 มีจุดประสงค์เพื่อรับใช้สังคม อบรมเด็ก เยาวชน ให้มีการศึกษา คุณธรรม และระเบียบวินัย มีบาทหลวงเสียนโชติพงศ์เป็นเจ้าของ ต่อมาได้จัดการดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาล โดยจัดตั้งเป็นโรงเรียนราษฎร์ตามใบอนุญาตเลขที่ 1/2490 และได้แต่งตั้งให้นายเฉลิม รุ่งเรืองผลเป็นผู้จัดการ นายมนัส วิสุทธิวรรณเป็นครูใหญ่ และเปลี่ยนชื่อโรงเรียนเป็น โรงเรียนดาราจรัส ปรัชญาของโรงเรียน การศึกษาคือการพัฒนาคนทั้งครบ ให้สมศักดิ์ศรีแห่งการเป็นบุตรของพระเจ้า คติพจน์ ความรู้คู่คุณธรรม นำวินัย ใฝ่สร้างสรรค์ เท่าทันสังคม ตราประจำโรงเรียน รูปดาวและแถบแสง หมายถึง แม่พระที่เป็นดาวประจำท้องฟ้า ส่องแสงจรัสเจิดจ้า เป็นเครื่องหมายนำทางให้กับผู้ที่เดินทางในยามค่ำคืน ไปสู่จุดหมายด้วยความปลอดภัย เป็นแสงสว่างนำทางทุกคนในสถานศึกษาไปสู่ความก้าวหน้าและความสำเร็จในชีวิต รูปดาว5แฉก2ดวง หมายถึง คติพจน์ของโรงเรียนทั้ง5ด้านคือ ความรู้ คู่คุณธรรม นำวินัย ใฝ่สร้างสรรค์ เท่าทันสังคม ซึ่งนำมาใช้เป็นเป้าหมายในการจัดการศึกษา รูปผู้หญิงพนมมือหมายถึง สัญลักษณ์การประจักษ์มาของพระแม่มารี เป็นชื่อสถานศึกษาในอดีต โดยใช้ชื่อโรงเรียนแม่พระประจักษ์ และเปลี่ยนมาเป็นดาราจรัสในภายหลัง ทำให้ทราบถึงภูมิหลังของการจัดตั้งโรงเรียน รูปนก หมายถึง ความรู้ คุณธรรม และสันติ ซึ่งโรงเรียนใช้เป็นหลักในการดำเนินชีวิต และการปฏิบัติงานร่วมกัน ข้อความ ขยัน ประหยัด ซื่อสัตย์ สะอาดในริ้วผ้า หมายถึง คำขวัญประจำโรงเรียนที่นำมาใช้เป็นเป้าหมายในการพัฒนาคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน ปัจจุบันโรงเรียนดาราจรัสดำเนินการโดยคณะกรรมการโรงเรียนคาทอลิกสังกัดสังฆมณฑลจันทบุรีหรือรสจ.โดยมีบาทหลวงดร.ชาติชายพงศิริเป็นผู้รับใบอนุญาต และอธิการโรงเรียน บาทหลวงอังคารเจริญสัตย์สิริเป็นรองอธิการจิตตาภิบาล มีครู 65 คน และพนักงานจำนวน 17 คน นักเรียน 1,202 คน แยกเป็นระดับดังนี้ ปฐมวัย 295 คน ประถมศึกษา 624 คน และมัธยมศึกษา 283 คน ดำเนินการบริหารจัดการเพื่อพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาตามแนวทางที่กำหนดไว้ในพระราชบัญญัติการศึกษา พ.ศ. 2542 ฉบับปรับปรุง พ.ศ. 2545 ผลการดำเนินงานพัฒนาคุณภาพโรงเรียนดาราจรัสด้านผู้เรียน โรงเรียนมีหลักสูตรสถานศึกษาสอดคล้องและสัมพันธ์กับหลักสูตรแกนกลาง มีแนวทางการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้และการประเมินผลผู้เรียนที่หลากหลาย โดยมุ่งพัฒนาผู้เรียนให้บรรลุตามจุดมุ่งหมายของหลักสูตรที่ได้กำหนดไว้ มวลประสบการณ์ที่โรงเรียนจัดให้นักเรียนทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน มุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา มีคุณลักษณะเป็นไปตามปรัชญาการศึกษาที่โรงเรียนกำหนดไว้ โรงเรียนมุ่งเน้นการปลูกฝังนักเรียนด้านคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตามวัยของตนเอง โดยจัดกิจกรรมส่งเสริมสมาธิและปัญญาในเวลาเช้า จัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบบูรณาการจริยธรรมในแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ทุกกลุ่มสาระ จัดกิจกรรมเสริมหลักสูตรเพื่อส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมของผู้เรียน เช่น ระเบียบดีวินัยเด่น โครงการอนุรักษ์และสืบสานวัฒนธรรมไทย โครงการพระวาจาทรงชีวิต โครงการคำสอน ด้วยมวลประสบการณ์ดังกล่าว ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาให้เป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม มีวินัย มีความรับผิดชอบตามวัยของตนเอง มีความซื่อสัตย์ ความรัก ความเมตตา เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามที่กำหนดไว้ในหลักสูตรของโรงเรียน โรงเรียนให้ความสำคัญต่อสุขภาพกาย สุขภาพจิต ความปลอดภัยของนักเรียน ทักษะและสุนทรียภาพทางด้านดนตรีและกีฬา จัดกิจกรรมเสริมหลักสูตร เพื่อพัฒนาสุขภาพกาย สุขภาพจิต ทักษะและสุนทรียภาพทางด้านดนตรีและกีฬาของผู้เรียน เช่น โครงการพัฒนาดีมีความสุข โครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โครงการงานอนามัยและโภชนาการ โครงการงานจราจร โครงการกีฬาสีวันเด็ก กิจกรรม Singing Contest และกิจกรรม Dancing Contest จากการเข้าร่วมมวลประสบการณ์ดังกล่าว ส่งผลให้ผู้เรียนเป็นผู้มีสุขนิสัย สุขภาพกาย สุขภาพจิตที่ดี หน้าตาร่าเริง ยิ้มแย้มแจ่มใส มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อเพื่อน ครู และผู้ใหญ่ รักการออกกำลังกาย มีทักษะทางด้านกีฬา มีสุนทรียภาพ ชอบและชื่นชมทั้งทางด้านดนตรีและกีฬา ผู้เรียนได้รับการพัฒนาด้านทักษะกระบวนการคิดต่างๆ โดยจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในแต่ละกลุ่มสาระ เปิดโอกาสให้นักเรียนได้ฝึกทักษะทางการคิดวิเคราะห์ สังเคราะห์ คิดไตร่ตรอง สร้างสรรค์ และมีวิจารณญาณ กระตุ้นและส่งเสริมให้นักเรียนได้มุ่งแสวงหาความรู้ และสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง จากแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา นอกจากนี้ยังดำเนินการจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตร เช่น โครงการวันวิชาการ โครงการวันวิทยาศาสตร์ โครงการ English Day จากมวลประสบการณ์ต่างๆของผู้เรียน ส่งผลให้ผู้เรียนมีทักษะการคิด มีความรู้ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตร รักการเรียนรู้ สามารถแสวงหาความรู้จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ มีพื้นฐานที่ดีในการแสวงหาความรู้ในระดับที่สูงขึ้น สามารถทำงานเป็นทีม ปฏิบัติกิจกรรมการเรียนรู้ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ด้านครู บุคลากรครูมีวุฒิในระดับปริญญาตรี มีความรู้ความสามารถ มีประสบการณ์วิชาชีพครู มีความมุ่งมั่นต่อความสำเร็จของงาน มีความรับผิดชอบ และให้การดูแลเอาใจใส่ในการพัฒนาผู้เรียนให้เป็นผู้มีความรู้ เป็นคนดี ติดตามให้ความช่วยเหลือนักเรียนในทุกๆด้าน เห็นความสำคัญในการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ตามมาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณครูด้วยความสมัครใจของตนเอง การเข้ารับการอบรมพัฒนาตนเองด้านการสร้างและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา นำความรู้และทักษะที่ได้รับมาปรับปรุงการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของตนเอง พัฒนางานหลักสูตรและการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ จัดทำกำหนดการสอนรายภาคและรายปี จัดทำแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย โดยเน้นทักษะและกระบวนการคิดของผู้เรียน วัดผลและประเมินผลผู้เรียน ตามแนวทางการวัดผลประเมินผลของสถานศึกษา ร่วมกันประเมินผลการใช้หลักสูตร และนำข้อมูลมาดำเนินการปรับปรุงหลักสูตรของโรงเรียน ปรับพฤติกรรมการสอนของตนเพื่อมุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามที่กำหนดไว้ นอกจากนี้ยังให้ความสำคัญในการศึกษาจรรยาบรรณครู การพัฒนาด้านจิตใจ และการปฏิบัติตนตามหลักธรรมของศาสนาที่ตนเองนับถือ โดยนำเอาหลักธรรมทางศาสนามาเป็นแนวทางในการปฏิบัติงาน และดำเนินชีวิตร่วมกันภายในโรงเรียนตามวิสัยทัศน์และเป้าหมายที่กำหนดร่วมกัน ด้านผู้บริหาร โรงเรียนมีแนวทางการบริหารจัดการศึกษา โดยยึดหลักสำคัญตามแนวทางพระราชบัญญัติการศึกษา พ.ศ. 2542 ที่กำหนดไว้ โดยใช้หลักการบริหารจัดการ โดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน School Based Management กำหนดโครงสร้างการบริหารงานที่ชัดเจน แบ่งออกเป็น 6 ฝ่าย คือ ฝ่ายบริหารหลักสูตร และงานวิชาการสถานศึกษา ฝ่ายส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมผู้เรียน ฝ่ายบริการและกิจการนักเรียน ฝ่ายอภิบาลแพร่ธรรม ฝ่ายธุรการการเงิน และฝ่ายสำนักบริหาร กำหนดให้มีการปฏิบัติงาน โดยมอบหมายหน้าที่คณะกรรมการฝ่ายต่างๆ ร่วมรับผิดชอบตามขอบเขตหน้าที่ของแต่ละฝ่ายที่กำหนดไว้อย่างชัดเจน ดำเนินการพัฒนาคุณภาพของโรงเรียน โดยใช้แนวทางที่ร่วมกันกำหนดไว้ตามแผนกลยุทธ์เพื่อพัฒนาคุณภาพ โดยกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ ยุทธศาสตร์ สภาพความสำเร็จ และตัวชี้วัดสภาพความสำเร็จ รวมทั้งโครงการกิจกรรมต่างๆ และนำแผนดังกล่าวไปปฏิบัติร่วมกัน โดยยึดหลักการทำงานเป็นทีม บริหารเป็นระบบ ครบวงจร กล่าวคือ ร่วมกันวางแผน ร่วมกันปฏิบัติ ร่วมกันประเมิน และร่วมกันปรับปรุงแก้ไขข้อบกพร่อง จากวัฒนธรรมการปฏิบัติงานดังกล่าว ส่งผลให้การบริหารจัดการด้านต่างๆ เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ บุคลากรทุกระดับเกิดความรู้ ความเข้าใจแนวทางการดำเนินงานที่ตรงกัน สามารถปฏิบัติงานและให้ความร่วมมือกับโรงเรียนในการจัดการศึกษาร่วมกันได้เป็นอย่างดี ผู้บริหารเป็นผู้มีภาวะผู้นำ มีวิสัยทัศน์ และได้พัฒนาตนเองตามมาตรฐานวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง สามารถนำความรู้มาใช้เพื่อพัฒนาโรงเรียนให้เกิดผล ร่วมกันจัดระบบบริหารงานด้านการประกันคุณภาพภายใน มีการกำกับ ติดตาม และการประเมินคุณภาพ ร่วมกันดำเนินงานบริหารงานหลักสูตร และงานวิชาการ กำกับติดตามและปรับปรุงงานหลักสูตร นอกจากนี้ยังได้ส่งเสริมกิจกรรมต่างๆ ด้านสัมพันธ์ชุมชน ก่อให้เกิดประสานงานด้านการให้ความร่วมมือกับกิจกรรมต่างๆของชุมชน ได้รับความช่วยเหลือและการยอมรับจากชุมชนเป็นอย่างดี